มาต้องร้องจะไป
อ๋อใส่ว่า บ่ทิ้งกันเหรอ
ไม่ใช่ งั้นอาม่าต้อง ร้องใส่ว่าจะบอถิ่มการไปอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้แล้วนะ ถ้าร้องจะไปนะ
อ๋อ ไหนลองใบพลูร้องแล้วให้มาเต็มเต็มแล้วเดี๋ยวมาก็จะร้องตามได้ทีเดียวเลยอ่ะไหนสิ
ต้อง
รอบหนึ่ง
อาม่าต้องร้องเป็นอาม่าต้องร้องเป็นท่อนกับใบพลู
อ่ะได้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 เดี๋ยวมา
ใส
ใส่
ว่า
ว่า
สิ
สิ
บอ
บอ
ทิม
ทิม
กัน
กัน ได้แล้วแล้วก็ท่อนต่อไปอะไร
ใสว่าสิมีการเรื่อยไป
ใส่ว่าจะมีกันเรื่อยไป
อ่ะ โอ้ยต้องกลับมาทางต้นเพื่อใส่ว่า ไม่รู้นะสิ ใส่ว่าสิบอถิ่มกัน
ใส่ว่าจะบอทิมกัน
ไม่มีจ๋ามาต้องคัดจะไป
อ่า เออไม่จับมันผิด
ถ้า ไม่คัด ถ้าไม่คัดจะ ต้อง ลองจับไปเลยก็ไม่มีทางต้องเลือก
อ่ะเริ่มใหม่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 
มา
เริ่มใหม่
ใส่
ใส่
ว่า
ว่า
สิ
สิ
บอ
บอ
ทิม
ทิม
การ
กัน
มีสีอย่างเดียวไม่มี
เออใช่ใช่ได้แล้วได้แล้วท่อนนี้ได้แล้วอ่ะท่อนต่อไป
ไม่มีแบบนั้น อาม่าร้องเองอ่ะ
อุ้ย
ร้องเองเลย
ไม่ก็ต้องให้ครูสอนก่อนแล้วคุณเรามันจะร้องเองได้ไง
อาม่าร้องต้นเองก่อนเดี๋ยวก็จะช่วยไป
ใส่ ใส่ว่า บอทิ้งกัน
ไม่ใช่ใส่ว่าสีบอมีสีด้วยถ้า เอาสีออกถอด หลุดสีออกไปแล้วก็ไม่ต้องลองสีแล้วนะ
อ่ะได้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 ก็ทำท่ายังไงทำท่ายังไง ทำท่ายังไง
ไม่ต้องมีอ่ะ
เหรอ
ใส่ว่าสี
ใส่
ใส่
ว่า
ว่าสี
สิ
บอ
บอ
ทิม
ทิม
การแค่นี้
กัน อ๋อ
เห็นไหม
อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วไงท่อนต่อไป
ก็ถูกแล้ว อาม่าร้องเองอ่ะร้องเอง
ท่อนต่อไปท่อนต่อไปละ
อาม่าร้องเองเลย
อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
ไม่ร้องท่อนนั้นเองเลยเพราะได้แล้ว
ใส่ บอทิ้ง
ไม่ใช่ ต้องใส่ว่าสิบอถิ่มกันใช่ไหม
ใส่
ลอง
ว่าสิบอทิ้งทิมกัน อ่า
โอเค
เอออ่ะต่อไป
แต่ตรงนั้นมันเพี้ยนนิดนึงตอนใส่ว่าสิ บอถิ่มกันอาม่าเพี้ยนนิดนึง
เพี้ยนเหรอ
อาม่าต้องทำใหม่ใส่ อาม่าทำกับใบพลู
อ่ะใส่
ใส อาม่าจะถึงแบงคอกคิดแล้วนะ
อ่าอ่า
ถ้าอาม่าไม่ทำเร็วๆก็ถึงแล้วก็
ไม่สอนแล้ว
ต้องสอนต้องกลับบ้านแล้วอาม่าก็ต้องเหนื่อย
อ่าอ่ะ
นอนไม่ได้เลยนะ ใส
ใส่
ว่า
ว่า
สิ
สิ
บอ
บา
ทิม
ทีม
การโอเค
การ
เอาท่อนต่อไป
อ่ะท่อนต่อไปอ่ะอ่ะ อ่ะท่อนต่อไป
ท่อนต่อไป
อ่ะ
ชี แม่อะไรนะ
<laughs> คุณ
ไสว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่า
ใส่
ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าจะมีสิกันสิกัน
ไม่ใช่ ใส่ว่าจะมีกันและกัน
ใส่ว่าจะมีกันและกันอ่ะได้แล้วได้แล้วอ่ะ
โอเค
ท่อนต่อไป
ใส่ว่าจะบอแบ่งใจ
ฮะ
แม่บอกให้ จะไม่ได้